ฮัลโหลเย่วูฮูสวัสดีครับพบกันกับ kickkop Channel วันนี้เราก็จะมา ไปตรง พีระมิดผมได้เจอหมู่บ้าน NPC นะครับ
หลอดเทวของคุณ
ไม่ต้องกินก็ได้นะครับ
หลอดเทวของคุณกำลังจะหมดแล้วนะครับ
ยังผมปรับเป็น peaceful อยู่
ตอนนี้หน้าจอเต็มแล้วนะครับเพราะผมปรับเป็นหน้าจอเต็ม
โอเค อย่า
อย่าไปตรงนั้นเพราะว่า มีคนเคยตายเพราะว่าตรงนั้นแล้ว
โอ้ย
โอ้ย ไม่แสงมันจ้าขนาดนี้
พี่เชฟทำลายมันซะ
เพราะว่าเพจ
เราก็จะได้ทองอะไรต่ออะไรมาต้อง เยอะ
เมื่อกี้อาจจะไม่เห็น
และเราก็ได้ไดมอนด์1อันและ
โอ้ย เพลงเลยเจอแต่ไอ diamond ไม่เจอโค
โอ้ทองเยอะจัง โอ้ย กองสุดท้ายแล้วแหละอ้าวเจอเหล็กด้วย
ไปสร้าง iron golem
เหล็กยังไม่พอ แป๊บ ขอ ทุบผีไปก่อน
ภาพอาจจะไม่ชัดหน่อย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน เพราะมันไม่ชัด
ไม่เป็นไรครับ มันก็แล้วแต่กล่อง
ขอโทษนะครับที่ภาพไม่ชัด
โอ้ย
เพราะว่าในที่มืด
มันจะไม่ชัด ขึ้นไปอาจจะชัด
ทำไมคุณไม่เอา pickaxe มา
เออน่า อย่างน้อยมันก็นี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะซุ่มเข้ามาทำไม
ก็ผมอยากส่งนี่ ก็
กายบล็อกผมจะไม่ถ่ายอีกแล้วนะคะเพราะว่าผมเคลียร์ achievement หมดแล้ว ที่ผมคิดโอ้ย
ถ้าเป็นที่เหลือคงจะเป็นสกายบ็อกของผมแล้วนะครับ
โอ้ยแป๊บ
โอ้
ขึ้นไปอาจจะ
ย
ช้าหน่อยเพราะว่าผมไม่ได้เอา pickaxe มา และผมก็ได้ปักท็อตระหว่างทางที่จะนี้
นี่ตัว kickkop Channel นะครับ
ไม่ใช่ตัวอื่นๆอะไรเลย
หรือคุณค่ะ
ที่จริงก็อยากตัดต่อแต่ว่ามันต้องมีโปรแกรม
เดี๋ยวถ้ามีโปรแกรมตัดต่อก็
ค่อยมาตัดต่อ
วิดีโอต่างๆนะ ครับ
โอ้ยแต่อย่างน้อยมันก็เร็วกว่า
อาจจะมีแสงรบกวนก็ได้นะครับเพราะว่าเรายังไม่ปิดสตูดิโอ
เสียงทุบน้ำแข็ง
ดังมากเลยนะครับ ถ้าใครอยากไปโหลดซีด คุณกดซีดสิ
แป๊บ นี่ไงซีครับ 719688968นะครับ
ไหน
เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งครับนี่ครับ ตรงนี้ 719688 โอเค
ให้มันตรงๆโอเคถ่ายต่อได้เลยครับ
มันเซ็งตอน ให้ลืมไปว่าลืม เอามาฉันต้องการนาย
ต้องการอะไร
ฟลุป TNT
เรามี TNT ที่ลุยคุงชอบ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
อ้าวทำไมภาพมันไม่ชัดขนาดนี้อ่ะ
เฮ้ยดูงี้เอาไปแกงมาดีกว่า
ผมบอกแล้วให้เอาปิกัสมา
ที่ผมถ่ายตอนกลางคืน ก็เพื่อจะได้ไม่มี เสียงรบกวนไงครับ
อย่างเช่นมอเตอร์ไซค์บื้นบื้น
เพราะว่าตอนกลางคืนผมก็เปิดแอร์แล้ว โอ้ย ช้าจัง
โอ้ย
อย่าเอา TNT ไปวางเดี๋ยวเผื่อมี redstone torch ขึ้นมาปุ้มเลย
เกิดเป็นโคโค่นัท
คันช โอ้ย โอเคขึ้นไปได้แล้วขึ้นไปต่อเลยทำได้เยอะ วิ่งแล้วก็ขึ้นไปต่อ
ที่จริงน่าจะเป็นทำท่าอย่างมีนะก็พูดต่อไปนะ
มัน มือมันก็เร็วอยู่แต่เราจะไม่ได้บล็อก โอ้ยใกล้ถึงแล้ว
คุณหยิบเก็บวัวเอาไว้เพราะเราต้องใช้วัว
โอ้ไม่ใช่วัว
ที่จริงคุณอย่าเพิ่งเก็บวัวก็วัวก็ได้นะครับ
โอ้ย ถึงแล้วเดี๋ยวผมเก็บวัวไว้ดีกว่า
โอ้พัก
นี่ก็เป็น พีระมิดที่สอนที่ผมมาเลยนะครับ โอ้ย
คุณอย่าทำแบบนั้นสิ อย่าเพิ่งทำ
ก็ผมอยากได้วัว
เราไม่มีชาโคเลย แม้กระทั่งโค
และช่วงนี้หาโคได้เยอะ เยอะเยอะแปลกไป เยอะเยอะเยอะมากแต่ เยอะจน
แบบถล่มทลายเลย
ใช่แบบไม่รู้ว่ามันจะเยอะไปทำอะไร มันก็ไม่ค่อยได้ใช้ ผมไม่ค่อยได้ใช้ ที่จริงก็ใช้อยู่นะแต่ใช้น้อยกว่าโอ้ย
โอ้ยแหลกอะไรตอนนี้
โอ้แล้วก็เราได้บู
แทนที่เราจะได้โค
เฮ้ย แซวใช่ไหม
ใช่ คุณอย่า เพิ่งตัดโคไปหมดนะครับ
ตัดอะไรนะครับ
ทำลายโคไปหมดนะครับใช้เวลานานใช่
วูเหรอ งั้นจะโทรทางมาเลยนะครับ เดี๋ยวนอกคลิปค่อยมานี้ค่อยมาเอาวู หรือไม่ดีกว่า
ไปเลยไหมไม่ต้องดูบ้านเมืองอะไร
นั่นก็ NPC ที่ผมบอกไป มีแค่หลังเดียว
เล็กมาก เล็ก
แต่อย่างน้อยมันก็มีแปลงไร่แครอท ผมก็ได้ไปอันนี้เดี๋ยวจะ ไม่รู้ว่าตอนนี้โตยังผมก็ได้ปักทนระหว่างทางตรงนี้ผมก็เผลอตกไปเลยต้องขุดตรงนี้อ้าวก็จะมืดแล้วเฮ้ยแป๊บลืมของ เอาของที่ไม่ต้องการทิ้งไว้ที่นี้ก็ได้
โคเราต้องการ
โคต้องการ
โคต้องการ
แซป อันนี้ต้องการทราย กระบองเพชรก็ต้องการไม้ก็ต้องการ นี่ก็ต้องการ
อุ้ย
sandstone ก็ต้องการ cobblestone ด้วย
เออ
ดินก็ต้องการแล้วก็ sapling อาจต้องการด้วย แล้วก็
คุณไปได้ยังเราเวลาถ่ายแค่นาน3 นาทีแล้วนะครับ
แป๊บ เอ๊ะก็ต้องการโอ้
เฮ้ยคุณ
เหลือแค่นี้ไป มาไปกันเลยไปโลด เย้
เราคือโกสไรเดอร์แห่งหมู่บ้าน NPC
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยคุณอย่าเพิ่งปากซี่เราต้องไปกลับบ้านอย่างเร็วที่สุดนะครับ
ผมก็วิ่งอยู่แต่อ้าว ชอบตกตรงนี้
ก็คุณไม่มี skill assassin นี่
เหมือน ง่ายเหรอ ตอน
ฮะ อะไร
ถ่ายวิดีโออยู่
ถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปเหรอ
เฮ้ยอาจจะมีเสียงรบกวนดังมาก โอเคเมื่อไหร่จะถึงทางกลับบ้านสักทีมีแต่สไลด์ทรายมืดๆ
ก็อีกแป๊บหนึ่ง
ถึงทางก้นหรือยัง น่าจะถึงแล้วนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยเจออีกแล้วเหรอพีระมิด
จะ
ทำไม เจอพีระมิดเยอะจัง เดี๋ยววันนี้ค่อยมาสำรวจ เจอพีระมิดหลายอันเลย
คุณไปเอาของดีไหมเดี๋ยวถ้าเวลากลับบ้านไม่ทัน ก็
ผมไม่หลงหรอกเพราะผมปักไปตามทอช
จะไปพีระมิดที่3แล้วกำลังจะทำลายสถิติเลย
กำลังทำลายสถิติสไวโวเลยที่ไม่ใช้สูตร
ใช่
ตอนที่ใช้ไม่ใช้สูตรอันนี้เลยโอ้โห เจออันเดียว และ เจออันเดียวโอ้ย
แล้วมา ไม่ใช่สูตรเจอบานเลยต้อง3เจเนเรต แล้วคุณจะ
ตรงนั้นอาจจะเป็นน้ำผิดพลาด
เอา TNT ไปทำอะไร
ก็ ไประเบิดตรงที่ไม่ต้องการไง
แล้วก็จะโดนด้วยนะ
ก็เรา ลาก redstone torch ไว้ไกลๆจาก TNT สิ โอ้ย
โอเค แล้วทางกับ
ทางกลับมา
ต้อง
เดี๋ยว ผมได้สร้างบันไดไปแล้วนะครับ แต่ว่า ปัญหาก็คือ มันไกลนิดนึง
ไปตามโค้ง จะทำพระทูหรือ จะขั้นเลย
ใกล้ถึงแล้ว
ขอไปในทาง วางแม่เราจะไม่เจอ
ทางสว่างมันก็ขึ้นแล้วว่ะ
อะไร
แล้วล่ะ
ขึ้นมาได้ยิ่งมี skill เพิ่มขึ้น โอ้ย
โอ้ย ขึ้นไป
ขึ้นไปแม่เราจะไม่เจออะไร
เอา
เราก็จะเจอ
จะขึ้นไปทำไมถ้าเกิดไม่เจออะไร
เป็นมุก
โอ้ย
โอ้ยแหลกอะไรตอนนี้
ที่จริงไม่ได้แหลกแค่ กระตุกนิดหน่อย
11 นาทีแล้วครับไปถึง
แป๊บ
จะหยุดอยู่ตรงนี้หรือจะไปถึงบ้านให้เสร็จ
พอ ไปพาชมบนไดลงเขาก่อน แล้วก็จะไปจบตอนขึ้นเลย และเดี๋ยวเราคลิปค่อยมาสำรวจ พีระมิดอันนั้น
แต่คุณต้องสัญญาว่าคุณจะทำ EP ต่อไปอีก
ใช่แต่ไม่ใช่วันนี้นะครับ
อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือสัปดาห์หน้า
ที่จริงก็มีเวลาถ่ายเยอะอยู่ เพราะปิดเทอมแล้ว
เย้ปิดเทอม
นี่มันอาจจะชันนิดนึง แต่อย่างน้อยมัน โอ้ย
โอ้ยแต่ตอนกลางคืนภาพจะทำให้ไม่ชัดเลย
จะกระโดดทำไม เนี่ย งั้น นี่ก็เป็นเตียงเซฟไว้
ถ้าตายแล้วก็ คุณจบเลยไหม14 12 นาทีแล้ว
งั้น ขอจบเพียงแค่นี้และอย่าลืมกดไลค์ and Subscribe ด้วยนะ
โอเค สวัสดีครับ ไปครับ